อีฟาร์ม ลำพูน อีฟาร์ม ลำพูน ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงเที่ยงๆ เรากำลังจะหาผักเพื่อที่จะทำให้แม่เฒ่านะครับ ทำกับข้าวให้แม่เฒ่า เพื่อแม่เฒ่าจะได้มีใยอาหารนะครับ เวลาถ่ายนะฮะ ก็จะถ่ายได้ง่ายมากขึ้น ส่วนมากเราจะไม่ใช้ผักที่ซื้อตามตลาดนะครับ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าเขาใช้สารเคมีในการปลูกหรือเปล่า แต่ผักในฟาร์มของเรานะครับ ไม่มีสารเคมีใดๆ นะครับ นี่ผักแว่นครับ ผักแว่นที่ไม่ได้ออกในน้ำนะครับ แต่ว่าเราปลูกไว้ใกล้ๆ กับน้ำทิ้งที่เราล้างจานอะไรแบบเนี้ยนะฮะ นี่ก็ออกสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แม้ไม่มียอดนะครับ แต่ก็มีใบอ่อนเยอะแยะเลยนะครับ ออกมาแบบนี้เยอะแยะเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปทำซุปผักแว่นใส่ไข่นะฮะ เพื่อที่จะเอาให้แม่เฒ่าได้ทานกันในวันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะเก็บเป็นแบบนี้ เก็บใบเฉพาะใบนะฮะ ไม่เอาก้านนะฮะ เพื่อที่จะให้แม่เฒ่าได้ทานง่ายๆ นะครับ ป่ะ เราไปทำซุปกันครับ ซุปผักแว่นใส่ไข่